ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ มหาลัยสารคามครับ จะมาติดตั้งโซลาร์เซลล์สูบน้ำแล้วก็กังหันลม นะครับ
เลี้ยวซ้าย
โรงพยาบาลสัตว์ โรงพยาบาลสัตว์ โอ้ สวยสวยสวย คณะสัตวแพทย์ โอ้ กว้างใหญ่ มากชาลี กว้างใหญ่มาก นี่เราก็จะไปดูหน้างานแล้วนะครับ <coughs> ไปดูหน้างานแล้ว ว่าจะวาง มอเตอร์ปั๊มสูบน้ำหัวกะโหลกยังไง และกังหันลมธรรมชาติ กังหันอีแวปด้วย
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
อ๋อโอเคสวยสวยสวยว่าบรรยากาศดีมาก ฝนจะตกฝนจะตก ฟาร์มวัวด้วย วัวนมครับ ฟาร์มวัวนม มีม้าด้วยครับ โอ้ City of Cowboy ถึงหน้างานแล้วครับ ผมมากับชาลีฮะ นี่ติดตั้งระบบเสร็จแล้วชาลีบอกว่าพร้อมจะเดินระบบแล้ว นะเป็น โครงการนี้คือโซลาร์เซลล์สูบน้ำครับสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์นะแล้วก็มี กังหันลมนะกังหันลมนี่อาจจะใช้ไฟสปอตไลท์ แล้วก็ปั๊ม DC 12 โวลต์นะ ฮะทีนี้เดี๋ยวจะให้ผมเดี๋ยวผมจะให้ดู ปั๊มสูบน้ำของชาลีพันใดครับ ว่า สูบน้ำได้ มากน้อยขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ใช้แผงกี่แผง เสร็จยัง ชาลี พร้อม ชาลีบอกพร้อมครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆนะครับ ว่า จะแรงขนาดไหนฮะ ปั๊มสูบน้ำ brushless ของชาลี อันนี้ฮะมีกังหันลมเลยครับ แต่ตอนนี้จะให้ดูนี่ฮะ ปั๊ม brushless สูบน้ำครับ ของชาลีฮะ ใช้แผงกี่แผงชาลี
สองเหมือนกัน
ใช้แผง โมโนครับ2แผง440 วัตต์2แผงฮะ440 วัตต์2แผง ทีนี้ ก็ประมาณ880 วัตต์ใช่ปะ จะขับปั๊มน้ำ2แรง ตีสักกี่วัตต์
ก็ประมาณ
2,000
2,000 วัตต์แล้วแต่ว่าเราใช้แค่800 วัตต์ก็พอ
จริงๆคือเต็มที่ของมันคือ 2,000 วัตต์ สูบน้ำนี่จากคลองครับเอาแล้ว ใส่แท้งน้ำ
ปรับอยู่ที่50นะ
ปรับอยู่ที่ 50%
น้ำข้างบนมันเดี๋ยวมันหนัก
ไหน นี่ดูน้ำ จากคลองนี่นะ เต็มท่อนะครับเวลานี้ก็ประมาณ เที่ยงเลยป่ะเที่ยงอย่าง 11 โมง 11 โมงครึ่งเหรอฮะ ตอนนี้แดดมาแล้ว นะเดี๋ยวขึ้นไปดู ปากท่อ เป็นถัง 1,000 ลิตรเหรอ นี่ครับน้ำออกเต็มแล้วครับ
ไอ้เนี่ย มันส่งได้10 เมตรก็ได้
ส่งได้กี่เมตรนะ
10 เมตรก็ได้
ส่งน้ำได้สูงถึง10 เมตรนะฮะ อันนี้สูงประมาณกี่เมตรอ่ะ3 เมตร จะเต็มแล้วใช่ไหม
จะเต็มแล้ว
จะเต็มแล้วครับ นะฮะคือเร่งปรับรอบได้เหรอ เดี๋ยวให้ดูว่าชาลีว่าเร่งปรับรอบไงเนี่ยแผงเป็นแผงโมโนครับ
อันนี้เอาเบาๆ
เอาเบาๆก่อนนะฮะจะเต็มแล้ว อันนี้จะให้ชาลีเร่ง
เปิดเล่นเลยนะจะเต็มแล้ว
<laughs> เปิดเล่นๆจะเต็มแล้ว
ปล่อยน้ำทิ้งแล้วมัน
ฮะต้องปล่อยน้ำทิ้งว่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์มาเดี๋ยวให้อาจารย์ดูทำให้อาจารย์ดูแล้วกัน นี่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเราจะเร่ง เบาค่อยแรง
นี่ไง
ยังไง
บนลม
volume ครับก็เหมือน volume ไอ้พวกวิทยุนะ
มีจุดทานเงิน
วิทยุ ทานิน ถ้าพี่อันนี้คือปิดเปิดใช่ไหม แล้วเราไม่ใช้อันนี้เปิดดีกว่า on
อันนี้เปิดอยู่
นี่คือปิด
อันนี้ปิดใช่
ถ้ากดลงไปเนี่ยคือบุ๋มไป
ใช่บุ๋มมา
ปึ๊บเปิด แล้วเราก็เร่ง เฉพาะตัวนี้นะ
ใช่
พี่ลองเร่งนะ ได้ยินเสียงแล้ว นี่ก็จะทำงานครับนี่ปั๊มเนี่ยครับว่า
เสียงเงียบ
ปั๊ม 2,000 วัตต์นะ
2 นิ้วเต็ม
2 นิ้วนะฮะน้ำออก2นิ้วครับ น้ำออก2นิ้วเต็มนะ
มาล้นถังได้เลยอันนี้ปักนิดเดียวนะ
ปรับนิดเดียว
แดดไม่มีแต่ว่าเต็ม
แดดก็ไม่แรงนะครับเนี่ยเพราะมีเมฆเห็นไหม เมฆครับ เดี๋ยวจะให้ดูเฉลี่ยไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายทีนึงถ้าเร่งเต็มที่เท่าไหร่
โอ้ยเลยนี่พุ่งเลย
พุ่งๆเลย
ใช่
ไหนเราลองอยากดูเต็มที่เท่าไหร่นะ
ต้องมันต้องแดดดีนะ
เดี๋ยวนะ เอารถแล้วเอา
ได้
นี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้60
60% ครับพี่น้อง
แดดมันไม่ค่อยเต็ม
อย่างว่าแดด
ประมาณนี้โอเค
โอเคอันนี้ก็เต็มท่อแล้วนะ
ปล่อยน้ำทิ้ง
ปล่อยน้ำทิ้งอ๋อมันลดเอง
พอมันหนักแล้วเดี๋ยวไอ้นั่น <laughs> ไอ้ฝาเราไม่เป็นอะไรเราเลยเนี่ย
อันนี้เป็นกังหันลมผมนะ รอลมตอนเย็นนะครับ ก็สปอตไลท์ เอาสปอตไลท์หลอดหนึ่งแล้วก็ไฟตรงนู้นหลอดหนึ่ง แล้วให้อาจารย์มาเอาปั๊ม DC มาใช้ครับ จะดูดน้ำรดมะพร้าวรดมะม่วงก็ว่ากันไป นะฮะ
เดี๋ยวพี่ต้องเอานั้นออกก่อน
อ่ะ ครับ
เอารถออก
เอารถออกนะ
ปล่อยน้ำทิ้ง
โอเคครับ นะฮะนี่ก็เป็น มอเตอร์ปั๊มนะ brushless นะฮะ 2,000 วัตต์นะขับด้วยโซลาร์เซลล์ประมาณ880 วัตต์2แผงครับ ถ้าเต็มที่มันแดดแรงๆก็ประมาณ 2,000 วัตต์ฮะน้ำจะพุ่งแรงมากแต่ไม่ต้องการพุ่งแรงขนาดนั้นนะแต่คือ เอามาคืออาจารย์ตอนแรกบอกว่าจะ แทงสูง10 เมตรไง เราก็เลยเอาเป็น 2,000 วัตต์ไปเลยเงี้ยจะได้ขึ้นสูง10 เมตรได้ อ่ะเนี่ยฮะถ้าใครจะมาดูงานเนี้ยที่มหาลัยสารคาม อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นะก็มีกังหันลมของผมเนี่ย ฮะ
ผมมาแล้ว
แล้ว เห็นไหมหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ พอลมมาก็หมุนนะก็ชาร์จแบต2ลูกนะ24 โวลต์นะ เดี๋ยวให้ดู อีกทีแล้วกันนะ อันนี้เอาโซลาร์เซลล์ก่อน โซลาร์เซลล์ดูดน้ำครับจะปล่อยน้ำทิ้งใช่ป่ะ
โอเคเอารถออกก่อน
โอเคโอเค เอา ชาลีปล่อยน้ำทิ้งครับ กังหันก็เริ่มหมุนแล้วครับนี่ฮะ ตาก็จะส่งนะ พอตั้ง10 เมตรครับแล้วก็ส่งน้ำครับเนี่ย น้ำพุ่งส่งน้ำไปเลี้ยงพวกแปลงเกษตรนะ แปลงเกษตรไปเนี่ยฮะ มีแก้วมังกรมีอะไรอะที่ปลูกไว้นะ มีไผ่ครับ ส่งไปโน้นไปเลี้ยงนั่นนะฮะ จะตั้งสูง10 เมตร อันนี้ตั้งให้ดูประมาณสัก3 เมตรนะ แล้วให้อาจารย์มา ทำแท้งขึ้นไป10 เมตรเอง ครับ ตอนแรกว่าจะเอากังหันลมนี่เสริมใช้ตอนที่ไม่มีแดด ปรากฏว่ามันโวลต์ไม่ถึงนะ โวลต์ไม่ถึงเพราะมันต้องใช้โวลต์ประมาณเริ่มต้นเท่าไหร่จะเลย แผงนี้
แต่นี่40 โวลต์
ไม่ไอ control ที่เรา
48
เข้า เริ่มทำงานที่เท่าไหร่
48 โวลต์
48 โวลต์นะ
ได้
กังหันลมนี่ทำเป็นระบบ24ไม่ถึง โอเคฮะเนี่ยน้ำออก ปล่อยน้ำทิ้งก่อนแล้วให้อาจารย์มาแล้ว ก็ทำให้อาจารย์ดูจริง อ๋อโอเค
ครับ
อาจารย์หนึ่งมนการสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
<laughs> เนี่ยได้ข่าวว่าได้รับตำแหน่งใหม่
อ๋อครับครับ
เขาให้ย้ายไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ดูแล คณะสัตวแพทย์ครับ ครับแล้วก็พื้นที่ของฟาร์มตรงนี้ก็ยังคงต้องช่วยงานกันอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นคณบดีคนใหม่นะจะบอกตรงนี้คือเพิ่งจะได้รับตำแหน่งมา
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูจะส่งมอบงานตรงนี้นะสองส่วนให้อาจารย์ดูแล้วกันเดี๋ยวให้ดูดน้ำ ด้วยมอเตอร์ เขาเรียก brushless นะ 2,000 วัตต์แต่ว่าใช้แค่2แผง880 วัตต์ได้นะ
ครับ
อาจารย์อ้อมทางนี้ นี่อาจารย์จะดูดน้ำทำอะไร
อ๋อตรงนี้จะเป็นแปลงเกษตรครับ
แปลงผัก แปลงเกษตรนะ
พืชครับที่
อ้าวตรงนี้จะเป็นแปลงเกษตรใช่ไหม
ครับเป็นแปลงเกษตรแล้วก็
เป็นแหล่งเรียนรู้
เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของพลังงานทดแทน
อ๋อ
ให้กับ คนบุคคลทั่วไปด้วยนะครับโดยปกติที่ฟาร์มมหาลัยมหาสารคามนี่ก็จะมี
ครับ
นักเรียนนักศึกษานะครับ
อ๋อ
นิสิตของมหาลัยก็มาดูงาน
ครับ มาดูงานอยู่แล้ว
เรื่อยๆนะครับเป็นประจำอยู่เลยครับ
ครับ อันนี้เอาอันนี้ก็
มาค่ายวิทยาศาสตร์มาดูงานมาแคมปิ้งได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยนะครับติดต่อ
ครับตัวนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับที่
ครับ
ขอดำเนินการเอาไว้นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์
นะครับ
แล้วก็ เพื่อที่จะได้พลังงานไฟฟ้านะครับ
ต้องพันใหม่อาจารย์มอเตอร์ต้องพันใหม่ไม่มีขายทั่วไป
เออก็เป็นอะไรที่พิเศษมากครับเพราะมันใช้โซลาร์เซลล์แค่สองแผง
ต้องพันต้องฝังแม่เหล็กใหม่เลย เป็นพิเศษมาก ใช้สองแผงฮะ
ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกังหันลม
แล้วมีกังหันลม
ด้วยนะครับกังหันลม
เอาไปเรียกแขกได้แล้วก็มี
นะครับ
หลอดไฟ ถ้าอาจารย์จะใช้ให้เขามาชาร์จ โทรศัพท์อะไรได้
อ๋อ
หรือวันข้างหน้าอาจารย์จะเอาปั๊ม DC
อันนี้ เก็บพลังงานได้เท่าไหร่ครับจากกังหันลมไฟฟ้า
กังหันลมก็น่าจะประมาณนั้นอันนี้ถ้าเทียบประมาณสัก500 วัตต์ได้แต่มันต่อเนื่องนะมันต่อเนื่องนะ
ครับ ได้500 วัตต์เนาะ
ประมาณ500 วัตต์นะ
ครับชาร์จมือถือได้
ชาร์จมือถือได้จะดูโทรทัศน์จอเล็กๆก็ได้
โอ้ต้องขอบพระคุณมากเลยเนี่ย
แล้วก็ไฟสปอตไลท์ผมติดให้นะ
ครับ
แต่คือแบบว่า มันสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะแต่ว่านี่สปอตไลท์ส่องไปนู่นก่อนแล้วก็ไฟแสงสว่างตรงนู้น
โอเคถ้ามีโอกาสก็เชิญแวะเยี่ยมที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
นะครับ มาได้เลยครับ
ครับ
แต่ทีนี้เอานี้เดี๋ยว ให้ชาลีเดี๋ยวสูบน้ำให้อาจารย์ดูหน่อยว่าแดดไม่มีแดดไม่มีนั่นนะ จะขึ้นไหม
อันนี้ปิด
on อันนี้เปิดกดไปเลยคือ แล้วเร่งอาจารย์เนี่ยเร่ง ฮะ เร่งนี่ฮะก็น้ำก็จะขึ้นแล้วครับ
เดียวเต็มท่อเลยใช่ไหม
ครับสองแผงนะฮะสูบได้ครับนี่ห่างจากนี้ก็ประมาณ 3-4 เมตรครับ เนี่ย เร่งปรับรอบได้แต่นี้แดดไม่มีก็ปรับให้เหมาะสม น้ำออกประมาณนี้แดดไม่มีนะอาจารย์นี่ออกแล้วขึ้นข้างบน สมมติว่า7 โมงอาจารย์มันทำงานแล้ว
ครับ โอเค
ครับ7 โมงเนี่ยก็เมื่อกี้บอกพี่เขาแล้ว
เออ
ว่าให้เร่งได้อันนี้ 50% แค่
เออ
50% เอง
อันนี้ปรับระดับได้
ปรับระดับได้เหมือนวอลลุ่ม
ครับ
เหมือนวิทยุ อาจารย์ปรับได้
โอเค
ไม่เราทำให้ว่าให้ชาวบ้านเขาทำคิดง่าย
ครับ อ่า
ไม่ต้องไปกดอะไรเยอะแยะ
ไม่ต้องกดอะไรเยอะแยะ
ครับ เออ
เนี่ยก็ขึ้นเนี่ยก็อาจารย์จะไปปล่อยไปรดน้ำแปลงผักได้เลย
อันนี้แผงโซลาร์เซลล์
ครับเป็นแผง 440 วัตต์นะอาจารย์เป็นผึกแรกเขาเรียก
มี สองแผง
โมโน
แบบโมโน
เป็น mono มันมี mono มีเกรดรองมาเป็น poly ใช่ไหม อันนี้ก็ใช้เกรดดีไปเลย
ครับ ให้ไฟเพียงพอ
เพียงพอครับถ้าจะสูบน้ำแค่นี้เพียงพออาจารย์เนี่ยขนาดแดดไม่มีอาจารย์ดูดิน้ำยังไหล
จากถังตรงนี้เนี่ยนะครับถังพักน้ำเราก็จะปล่อยน้ำไปที่แปลงเกษตรทางด้านโน้นนะครับ
ครับ
จะใช้ประโยชน์ต่อไป
ใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นได้ทั้งการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ได้เป็นที่ศึกษาดูงานด้วยนะครับ
เน้นๆคืออาจารย์ต้องการให้นักศึกษามาดูงานนะให้ชาวบ้านมาดูได้ไหมอาจารย์
ได้ครับได้บุคคลทั่วไปได้หมดเลยครับ
บุคคลทั่วไปมาขอดูงานได้เลย
ครับ แค่แจ้งเท่านั้นเองครับแล้วก็
แจ้งมา
มา
ครับโอเคครับขอบคุณครับอาจารย์หนึ่งคณบดีคนใหม่นะครับอาจารย์บรรณาการ ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคามใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ดีครับยินดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ